สวัสดีค่ะ รายการ Startup Thailand วันนี้พบกับ GAK สุพิชญา สูรพันธ์ค่ะ เป็น ซี อี โอ แล้วก็ Co-founder ผู้ก่อตั้งแอปพลิเคชันชื่อว่า PIGGIPO ค่ะ ถ้าถามว่าทำไมแอปเนี่ยถึงชื่อ PIGGIPO อะค่ะ จริงๆมันมาจากสองคำอะค่ะ คำแรกมาจากคำว่า Piggy ที่แปลว่ากระปุกออมสินหมู เพราะแอปของเราเนี่ยเป็นเรื่องของการเงิน เราก็คิดถึงตัวกระปุกออมสินหมูเป็นสัญลักษณ์อะค่ะ ส่วนคำว่าโปะเนี่ยมาจากคำว่า pocket ซึ่งแปลว่ากระเป๋าตังค์อะค่ะ เราก็เลยผสมคำให้มันดูเป็นเหมือนสิ่งที่มันแบบมีชีวิตชีวามากขึ้น ให้ดูเรื่องการเงินเป็นเรื่องสนุกค่ะ จริงๆ จุดเริ่มต้นของการพัฒนาแอปเนี่ยค่ะ มันเกิดจากตอนที่ GAK เองอะค่ะ เรียนอยู่มหาลัย แล้วก็ใช้บัตรเครดิตหลายใบเป็นบัตรเสริมของคุณพ่อคุณแม่พี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเรามีบัตรเครดิตหลายใบ เราก็เริ่มที่จะใช้จ่ายเกินตัวแล้วเริ่มเป็นหนี้อะค่ะ แล้ว GAK ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเราลองหาเครื่องมืออะไรก็ได้ในตลาดที่น่าจะช่วยให้เรา manage จัดการบัตรเครดิตของเราดูดีไหม แล้วก็เจอว่าในตลาดอะค่ะทาง App Store แล้วก็ Google Play Store อะมันไม่มีเครื่องมือแบบนี้เลยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเออมันมันน่าจะมีนะ หรือไม่ก็ต้องไปใช้ Excel จดบันทึกเองอะไรอย่างนี้หรอ มันควรจะมีแอปแนวนี้ ประกอบกับ GAK เนี่ยมีความตั้งใจอยู่แล้วอะค่ะว่าอยากที่จะเป็นสตาร์ทอัพ เพราะว่า GAK อะบังเอิญได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งของพี่กระทิง ชื่อว่าบทเรียนธุรกิจร้อนๆจากซิลิคอนวัลเลย์เล่มนั้นเนี่ยเป็นเล่มที่อ่านแล้วแทบจะเปลี่ยนชีวิตของ GAK ได้เลยอะค่ะ ก็คืออ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเอ่อโลกนี้มันมีธุรกิจชื่อว่าสตาร์ทอัพอยู่ เราก็รู้สึกว่าโอเคเราอยากจะทำธุรกิจด้านสตาร์ทอัพนี่แหละก็เลยคิดว่าโอเคอยากทำธุรกิจเราก็เจอ opportunity ว่ายังไม่มีแอปแนวนี้อยู่ในตลาด ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าโอเคฉันจะทำแอปแนวนี้ค่ะ ถ้าถามว่า PIGGIPO เนี่ยช่วยผู้ใช้งานได้ยังไงบ้างอะค่ะก็ต้องขอเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของผู้ใช้งานเนี่ยมันเกิดจากการที่เวลาที่เขามีบัตรเครดิตหลายใบแล้วเขามีการใช้จ่ายบัตรเครดิตอย่างเงี้ยค่ะบัตรเครดิตแต่ละใบมันก็ตัดรอบไม่พร้อมกันมีวันจ่ายที่ไม่พร้อมกันมันก็ทำให้เกิดความสับสนหรือว่าการ manage ที่ยุ่งยากแล้วการ manage ที่ไม่ดีหรือว่าการที่ไม่มีเครื่องมือที่ช่วยให้เขา track ค่าใช้จ่ายได้ดีอะค่ะมันทำให้เขาเกิดที่จะเป็นหนี้บัตรเครดิตอะค่ะกลุ่มคนที่ กลัวที่จะเป็นหนี้ไม่อยากที่จะเป็นหนี้มีวินัยในการใช้จ่าย หรือกลุ่มคนที่เป็นหนี้อยู่แล้ว ฉันต้องการเครื่องมืออะไรก็ได้ที่จะช่วยให้ฉัน manage การเงินได้ดีขึ้น สอง กลุ่มคนนี้ค่ะ ก็คือกลุ่มคนที่เข้ามาลองใช้ PIGGIPO ซึ่ง PIGGIPO เนี่ยก็จะช่วยเขาไม่ว่าจะเป็นการที่ทำให้เขาเห็นภาพรวมว่าเขาใช้จ่ายบัตรเครดิตทุกใบไปแล้วเท่าไหร่ แต่ละบัตรเหลือวงเงินใช้ได้อีกเท่าไหร่ ต้องจ่ายเงินวันไหนก็แจ้งเตือนการลืมจ่ายเงินให้เขา เขาใช้จ่ายอะไรไปบ้าง PIGGIPO เนี่ยก็จะสามารถ auto categorize หรือว่าแยกประเภทค่าใช้จ่ายให้เขาเห็นได้ง่ายอะค่ะ เดี๋ยวกักยกตัวอย่างง่ายๆให้ดูแล้วกันนะคะ ก็อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ อย่างของกักเนี่ยกักใช้บัตร เอส ซี บี เป็นหลัก ถ้าจะเห็นก็คือโอเค กักสามารถแยกประเภทการใช้จ่ายได้ว่าเฮ้ยเดือนเดือนนี้ที่กักใช้ไปเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นด้านงานเนี่ยกี่บาท ของกักเองเป็นกี่บาท มันก็ทำให้เรารู้ตัวว่าโอเค เราใช้จ่ายอะไรไปเยอะ เห็น insight ของตัวเองว่าอ๋อที่เดือนเดือนหนึ่งเราไม่มีเงินเก็บเนี่ย เพราะว่าเรากินข้าวนอกบ้านเยอะเกินไปนะ ถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงเราถึงจะประหยัดเงินได้มากขึ้น หรือว่ามีเงินเก็บได้มากขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็จริงๆง่ายมากเลยค่ะ เริ่มจากขั้นแรกนะคะ ก็ดาวน์โหลดแอปอะค่ะ PIGGIPO จาก App Store หรือว่า Google Play Store ก็ได้ค่ะ เป็นแอปฟรี พอดาวน์โหลดมาแล้วปุ๊บ เอ่อ ก็กดเข้าไปที่แอป ครั้งแรกเนี่ยจะต้องทำการเรียกว่าสร้าง Account ของตัวเองที่เป็น Account PIGGIPO อะค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราจะใช้งานข้ามเครื่องหรือย้ายเครื่อง หรือมีมือถือหลายเครื่องอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะใช้ล็อกอินตัวเนี้ยค่ะ เพื่อที่จะให้ข้อมูลของเราเนี่ยอยู่ทั้งสองเครื่องได้ไม่ต้องลำบากว่าบันทึกไปหรือใช้ไปแล้วข้อมูลหายอย่างเงี้ยค่ะ พอเราเข้ามาในแอปครั้งแรกอะค่ะ เราก็จะไม่มีบัตรอะไรเลย สิ่งที่ต้องทำก็คือกดปุ่มตรงกลาง กดว่าสร้างบัตรเครดิตอะค่ะ เสร็จแล้วก็มีให้เลือกสองแบบ แบบแรกก็คือแบบบันทึกเองสำหรับคนที่เขาอยากจะทำพวกแบบบัญชีแล้วเขาก็รู้สึกว่าโอเค ฉันถนัดกับการบันทึกเอง กับแบบที่สองก็คือแบบเชื่อมต่อรายการใช้จ่ายอัตโนมัติอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรากดแบบที่สองเนี่ยเราก็เลือกธนาคารที่เราอยากเชื่อมต่อ แล้วตัวแอปเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับ online banking ของธนาคารนั้น โดยเฉพาะที่เราเชื่อมต่อเฉพาะการที่ดึงยอดใช้จ่ายบัตรเครดิตอะค่ะเข้ามาในแอปให้ค่ะ หลังจากที่เราปล่อยทุกๆเวอร์ชันไปอะค่ะ กาก็จะไปคุยกับ user ตลอดอะค่ะว่า เอ้ย โอเค เวอร์ชันนี้เป็นยังไงบ้าง ใช้แล้วรู้สึกยังไง มีปัญหาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ feedback ที่ค่อนข้างดีกลับมา แล้วก็ได้คำแนะนำคำปรับปรุง อยากได้ฟีเจอร์นู่นนี่นั่นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โดย โดย total หรือว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเอ่อ user พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าใช้แอปแล้วควบคุมเงินได้ดีขึ้น รู้ตัวเองว่าไม่รูดเพลิน หรือว่าควบคุมค่าใช้จ่าย หรือว่ามีเงินเก็บได้มากขึ้นค่ะ ตอนสมัยเรียนมหาลัยอะไรอย่างนี้แล้วกันค่ะ ก็คือการสนใจด้านทำธุรกิจอะไรเงี้ย ก็เอ่อ ไม่ค่อยที่จะประกวดอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ค่ะ หลักๆก็คือเปิดโรงเรียนสอนพิเศษเองทำการสอนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจุดที่เข้ามา ดี แท็ก จุดเริ่มต้นเลยอะค่ะ ที่ทำให้กักสามารถเข้ามาเป็นสตาร์ทอัพได้เนี่ย ต้องขอบคุณ ดี แท็ก Accelerate อะค่ะ ก็คือหลังจากที่กักปล่อยแอปบน App Store ปุ๊บ มีฐาน user ปุ๊บ แล้วก็เจอว่าโอเคโครงการ ดี แท็ก Accelerate ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยเขาเปิดรับพอดี ก็เลยเฮ้ยเราลองสมัครดูแล้วกัน พอเราลองสมัครดูเนี่ยก็โชคดีที่ได้รับเลือกเข้าเป็นหนึ่งในห้าทีมอะค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยอะค่ะ เพราะว่าจากเดิมที่เราไม่รู้ว่าสตาร์ทอัพจะต้องทำยังไง จะต้องระดมทุนนะ จะต้องเอ่อโปรโมทยังไง หรือว่าจะต้อง connect กับใคร หรือว่าจะทำ branding อะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ดี แท็ก เขาก็มีผู้เชี่ยวชาญตรงนี้ที่เขาสามารถช่วยเราสอนเราได้อะค่ะ ก็ปัจจุบันนะคะเราก็มีตั้งแต่ฐานลูกค้าค่ะ ตอนนี้ก็มียอดฐานผู้ใช้งานเนี่ยอยู่ประมาณมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนแล้วค่ะ แล้วก็เอ่อเรามีแอป ชื่ออีกชื่อหนึ่งอะค่ะ ชื่อว่า Credit Maven เป็นตัวที่เราปล่อยไปในตลาดมาเลเซียค่ะ เราก็ไป partner กับ Maybank ซึ่งเป็นธนาคารอันดับหนึ่งของประเทศมาเลเซีย เขาก็ช่วยเราในการโปรโมทแอปที่ต่างประเทศเหมือนกันค่ะ ก็คือตอนนี้เราก็มีอยู่ในสองประเทศและทั้งไทยทั้งมาเลเซียแล้วพูดถึงในแง่ของความสำเร็จในแง่อื่นๆแล้วกันนะคะ ก็มีเราประกวดชนะโครงการ ดี แท็ก Accelerate ปี สองพันสิบสี่ ชนะโครงการ People Choice Award ของรายการ Echelon นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปร่วมโครงการ Black Box ที่ Silicon Valley จอย Maybank FinTech แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเป็น Top ทรี FinTech of the Year จากรางวัล Lightbook Award นะคะ จริงๆทิศทางของ PIGGIPO เนี่ยต้องบอกว่าภาพรวมแล้วเนี่ยภาพสุดท้ายของเราอ่ะเราอยากจะเป็นเลขาด้านการเงินนะคะให้กับบุคคลทั่วไปที่เขาอาจจะไม่ได้มีเงินเป็นสิบล้านไม่ได้มีเงินที่จะไปจ้างผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินแต่ว่าเขามีเงินที่จะซื้อสมาร์ทโฟนใช้แอปแล้วก็มองว่าแอปตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นเลขาที่ช่วย suggest การใช้จ่ายของเขาได้ทำให้เขา manage การเงินทั้งหมดไม่ใช่แค่เฉพาะบัตรเครดิตอะค่ะอาจจะรวมไปจนถึงบัตรเดบิตหรือว่าบัญชีหรือว่าพวกการลงทุนต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะ ก็อยากจะฝากบอกว่าถ้าใครที่สนใจหรืออยากเป็นสตาร์ทอัพอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่เหมาะแล้วที่จะเป็นสตาร์ทอัพเพราะว่ามีทั้งการสนับสนุนของทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทั้งรัฐบาลหรือว่าทั้งภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็น ดี แท็ก เอ เอส True เจ้าต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นกั๊กมองว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่เหมาะแล้วที่จะเริ่มทำสตาร์ทอัพแล้วก็ถ้าใครมีไอเดียหรือว่าใครที่อยากทำเนี่ยก็ทำเลยค่ะกั๊กคิดว่าเป็นจุดที่ดีค่ะ
นั่นแน่ดูกันเพลินเลยใช่ไหมล่ะคะกับ PIGGIPO แอปพลิเคชันจัดการบัตรเครดิตสุดเจ๋งที่น้องกั๊กนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครมีบัตรเครดิตหลายๆใบแล้วไม่อยากเป็นหนี้เยอะ ก็ลองโหลดแอปพลิเคชันนี้มาใช้งานกันดูค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าแน่นอนนะคะว่าจะมีสตาร์ทอัพที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ กับ Startup Thailand ในรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ